ผมคิดว่า ถึงจะ ถ่ายออกมาสวยยังไงแต่ถ้าเกิดภาพมันไม่มีเรื่องราวมันก็เหมือนจะไร้ความหมายครับ จากที่ผมก็ได้คุยกับชาวบ้านคือสมัยก่อนน่ะ ผืนดินเนี่ยคือแห้งแล้งมากครับทำมาหากินอะไรไม่ได้เลยเขาก็ผันตัวเข้ามาทำงานในกรุงเทพเพื่อที่จะส่งเงินไปเลี้ยงที่บ้านแต่ว่าพอมีโรงงานหลวงมาตั้งเนี่ยทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีความสุขอยู่ดีกินดีครับ เพราะมีพระองค์ท่านเขาถึงมีทุกวันนี้ครอบครัวเขาได้อยู่ด้วยกันก็เพราะว่ามีพระองค์ท่าน ตอนแรกยังไม่เคยสัมผัส ว่าในหลวงทรงทำอะไรให้ประเทศเราบ้างแต่พอเราไปสัมผัสจริงๆสิ่งที่พระองค์ทรงทำจริงๆก็เรายิ่งรักพระองค์ท่านมากกว่าเดิมครับ อยากจะบอกว่าผมรักพระองค์ท่านมาก และจะเป็นลูกที่ดีของพระองค์ท่านต่อไป